มาแล้วครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับหน้าเมืองนะฮะ มาแล้วครับบอลอยู่ที่โฟครับ ปึ๊บปึ๊บ ติดบังสอน มาครับ บอลมาที่หัว หัวเปิดซ้ายไป ไม่ถึงปาร์ตี้ฮะ ปาร์ตี้ชูมือครับ บอลอยู่ที่น้องต่อครับ น้องต่อ มาที่เบสดีดมาติดโฟกบอลอยู่ที่หัว หัวมาเบิ้ลมาทำ1-2ครับโฟก 1-2แตะเบา เหมือนเดิม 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 บอลอยู่ที่นัดเปิด ฟาว เปิดไป ปาร์ตี้เก็บบอลได้ชิโอ ปาร์ตี้โอ้โห นี่ครับ 2-1 สกอร์รวม ปาร์ตี้ เคลียร์มาแล้วครับ บอลอยู่ที่เบส เบสมาที่บังรอนคืนมาเบส กลับไปที่รอน รอนมาน้องต่อ น้องต่อคลึงคลึงคลึงแทงมาพี่ยูไม่ถึงมาพี่เจมได้บอลมาที่โฟก โฟกโฟกเลี้ยงไปแล้วก็ยิงติดรอน บอลอยู่ที่เบสน้ำทิ เบสมองเปิดขึ้นมาพี่ยูไม่ถึงครับ บอลอยู่ที่โฟก โฟกโฟกเลี้ยงไปพี่ยูสกัดได้ครับ มาที่บอล บอลได้บอลบอลได้บอลบอลได้บอล บอลได้บอลบอลครึ่งบอลบอลส่งไป มาแทงมาที่โฟก โฟกพลิกมาติดลอนลอนแทงมาได้เบสไปแล้วส่งบังซอน ยิงไป โอ้โหสกัดจากเส้นประตูครับ ไม่เข้าครับลูกนี้ ลอนทุ่มมาที่พี่ยูพี่ยูไม่ได้เปรียบมาพี่เจม พี่เจมมาครับมาแล้วครับพี่มาแล้วจับบอลยาวไปนะครับ พี่ยูทุ่ม มาที่ซ้ายพี่น้องครับ ซ้ายพี่น้องแทงไปไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงครับ ไม่ถึง พี่เจมเปิดมาปาร์ตี้จับไม่อยู่ขอโทษขอโทษขอโทษปาร์ตี้บอกขอโทษครับ บังสอน ไม่ทุ่มครับมีหลอกตากล้องด้วยครับ ลอนแทงมาซ้ายพี่น้องมาที่บังสอน คึง เสียบอลนะมาที่น้องบอล น้องบอล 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 น้องบอลแทงมาที่โฟก เกินไปหน่อยนะครับโฟกทำปากฟองครับนี่ครับทำเสียใจจัง เหลืออีก12นาทีบังรอน บังรอน ทุ่มมา พี่ยู พลิกสวย สวย พี่ยูพลิกไปเปิดไป น้องจอกโซนมา น้องต่อแตะยิง ติดเซฟ โฟกสกิดมาสวยลูกนี้แฮนด์บอล บอลไปเริ่มที่แม็กซ์ มาที่พี่เจมส์ ชิปมาน้องบอลได้บอลน้องบอลเสียบอล ส่งมาที่เบสน้ำทิเบสน้ำทิแทงมาน้องต่อ แม็กซ์พลิกกลับมาได้ครับ พี่สอนเป็นไงครับ หมดปิงลงมาแทนโอ้ยิงไปแล้วพี่ยู โอ้โหพี่ยูเต้นด้วยพี่ยูเต้น พี่ยูเต้น ไม่เต้นนะ พี่ยูไม่เต้นนะครับ จังหวะเปลี่ยนตัวพอดีเลยครับ เหลือ10 นาที บอลอยู่ที่พี่เจมส์ครับ หัวครึ่งหัวส่งมา โฟกแทงมา พี่น็อต พี่เอาชื่ออะไร มาใคร พี่บ่าวโฟกไหมโฟกพี่บ่าวมึงชื่ออะไร นนท์ นนท์ นนทนนท์อ๋อนี่หนักร้องเหรอ พี่นุกลงทีอะ เปิดมา ติดน้องก้องน้องก้องฝากพี่นนท์ พี่นนท์ พี่นนท์เปิดซ้ายมาให้เสาไฟ <laughs> พี่ยูครับพี่ยูทุ่มมาพี่ยู โอ้โหปาร์ตี้ครับใช้ความขยันน้องบอล น้องบอลแถวตัดหลังโฟก ติดประตูครับนี่ครับประตูครับ ใช้ความหนาครับ น้องนัด ลูกนี้จะเล่นยังไงโอ้โหมีสกรีนด้วยมีสกรีนด้วย มีสกรีนด้วยครับ บอลมาอยู่ที่โฟก เปิด น้องต่อหลบ โอเค บังรอนให้น้องต่อน้องต่อมองไกล บอลยังไม่ไปไหนปิงเสริมอีกทีนึง corner ลูกนี้ corner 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 นะดูดิใครคนเล่นครับปิงจะเป็นคนเล่นนะฮะ ลูกนี้ครับไม่ต้องห่วงครับลูกสูตรแน่นอน ขยับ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 เปิดมาเบสน้ำดีโอ้ยิงไปที่น้องบอล น้องบอลโดนชะลอไว้โอ้โหโดนลุม ยังไม่ออกออกไปแล้ว ออกไปแล้ว คุณไม่ลงครับ พี่นนท์ทุ่มมาให้น้องบอลน้องบอลกลับไปที่พี่นนท์ อัดพี่อยู่ครับ บอลอยู่ที่พี่เจมส์พี่เจมส์ พี่เจมส์ได้บอล หาตัวขยับทุ่มมาที่ปาร์ตี้ปาร์ตี้กลับไปที่หัว หัวคืนไปที่โอ้โหบอลลูกนี้สกัดครับ เปลี่ยนตัวสองคน พี่อยู่ออกพี่นนท์ออก เปลี่ยนตำแหน่งกัน เหลืออีก8 นาที8 นาที เอ้าสมุยไม่ลงนะครับวันนี้สมุยไปซ้อมมา บอลอยู่ที่พี่นุกพี่นุกเปิดไป ได้โฟก โฟกแทงมาปาร์ตี้โอ้โหปาร์ตี้ ปาร์ตี้ไม่ถึงได้พือวะ บอลอยู่ที่ปิงฮะปิง ปิงหลอกปิงทุ่มมาที่เบสเบสสกิดมาให้ปิง สวย มาที่เบสเบสคลอสไปมาที่ซ้ายพี่น้องน้องต่อมงหนุน พี่น็อต พี่นุกทุ่มบอลมาที่หัวหัวพักบอล มาอยู่ที่โฟกไม่ถึงโดนบังโฟกยังใช้ความขยันจิ้มมาครับติดปิง โอ้โหอาร์ตครับอาร์ตเพิ่งลงมาพี่เจมส์ยิง ไม่เข้าครับ ไปเดี๋ยว นัด เปิดขึ้นไปครับพี่นุกสกัด นี่ฮะน้องต่อจะเป็นคนทุ่มบอลเข้ามาครับน้องต่อ มาที่เบสน้ำทิ เบส มาที่ปิงปิงเบิ้ลจังหวะเดียวโอ้แฮนด์บอลเคลียร์ออกมา พาร์ตี้พาร์ตี้ พาร์ตี้มาที่หัวโอ้โห จับไม่ติดครับ บอลอยู่ที่น้องต่อมาที่ปิง ตอนนี้คนเยอะกว่ายิงไปโอ้ ว้าวโอ้โอ้ ว้าวโอ้ โอ้เข้าไปแล้วครับพี่น็อตครับโอ้ โห เคลียร์บอลมาแล้วครับ เหลืออีก6 นาที เหลือนะครับเหลือ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ได้บอลปาร์ตี้โดนแย่ครับยังไม่ออก ยังไม่ออกครับ น้องก้องมาที่แม็กแม็กก็โอ้โหนี่เพิ่งได้ขานชื่อ พี่เจไม่ผ่านบางรอน รอนแทงมาที่เบส สกิดไปที่รอน รอน ติดที่เบสครับยังได้เบสใหม่ เบสเจ้าบ่าวขาว <laughs> บอลอยู่ที่เบสน้ำทีทำยังไงแซงมาซ้ายพี่น้องโดนจับปั๊บ ขว้างไกลมาที่หัวเอาบอลลง หาตัวเติมโอ้พี่แป๊บ หัวยิง โอ้โห ไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับใครจะเป็นคนเล่นครับดูครับ ใครครับ น้องบอล บอลเปิดมาอาร์ตโอ้ ยังได้ครับยังได้เปลี่ยนตัวแม็กซ์ออก เปิดไป โอ้โหโฟกมง ทุ่มทุ่มทุ่ม ได้น้ำเงินครับได้น้ำเงิน น้ำเงินทุ่มมา พี่นนท์ลงกลับไปใหม่ โดนตัดบอลได้จากซ้ายพี่น้อง ตอนนี้มาที่เบสน้ำทิเบสน้ำทิ โอ้โหครับ เบสโอ้โหเสียจังหวะครับอาร์ตแทงมาที่โฟกโอ้โหติดเซฟ ติดเซฟอาร์ตอีกทีโอ้ติดเซฟอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอ้โห โอ้โหต้องให้ครับลูกนี้ครับ นายประตูของเราครับนัดนะน้องนัด มือสองของเกาะหมุยครับ <laughs> น้องก้องมือหนึ่งนัดมือสอง <laughs> โอ้โหก็ปิงส่งบอลไม่ผมครับ อาร์ตได้บอล ทุ่มมาน้องบอล อาร์ตได้บอลแทงไปที่โฟกจับบอลไม่ติด ยังอยู่ยังอยู่ โฟกได้บอลยิง โอ้โหครับทุกคนชินนะครับ หัวยังไม่ชินเลยครับ โอ้ my god โฟกครับยิงไม่เข้าลูกนั้น ปิงครับออกบอลมาครอสไปที่น้องต่อน้องต่อจับบอล ไม่ติด ไม่ติดไม่ติดพี่นนท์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 ทีมานโฟกครับพี่นนท์มา พี่นนท์นี่คือทีมานโฟก บอลอยู่ที่อาร์ต อาร์ตแทงไปโฟกลอนเข้าประกัดบอลลอนจิ้มได้ครับเจ้าบ่าวจิ้มได้ น้องบอลน้องบอลสายพี่น้องเตะอัดไปลูกนี้ได้โทษคลุมครับ น้ำเงินทุ่มมา น้ำเงินทุ่มมาน้องบอล อาร์ตโดนสายพี่น้องยังไงยังไงไปที่บิงปิงปิง มาที่พี่น็อตพี่น็อตมาที่เจ้าบ่าว ลอนส่งบา ได้ปิง ปิงยิง ปิงยิงไปครับ ปิงยิงครับปิงบอกรอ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 ปิงบอกรอรอ นั่นนะมีบอกแผนบอกแผนมีบอกแผน ปิงบอกแผนนะครับ สุดสาม มา สายพี่น้องโอ้ นี่ครับมีเซฟเหมือนกันครับ น้องก้อง ประตูมือหนึ่ง <laughs> มือหนึ่งพอทีมได้แชมป์นะครับล่าสุด มีส่งซิกมีส่งซิกชิปมาทีเดียว พี่เจมไปเล่นเร็วครับพี่เจมได้บอลทุ่มไกลทุ่มเร็วครับมาที่บอล บอลคลองบอล บอลคลองบอลบอลคลองบอลบอลคลองบอลแล้วก็ ส่งมาอาร์ตยิงไป ติดอีกแล้วครับ ทุ่มมา ปัดออกมาได้ซ้ายพี่น้องหวดขึ้นไปไหนบอลอยู่ไหน บอลอยู่ที่พี่เจมส์ครับ คลึงบอลออกไปซ้ายเปิดมา บอลเลยบอลเลยเตะขึ้นมาแล้ว โอ้ เจ็บไหม เจ็บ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 
เดิมนะทีนี้ หนักกว่าเดิมแล้ว เจ็บอยู่แล้วเนี่ยแล้วเจ็บอีกหนักกว่าเดิม
เดี๋ยวเด้อ
ลองเอาไม่เป็น
เดี๋ยว
ไม่ได้เสียครับ บอลไม่ได้เสียครับบอลไม่จบ
ยิ้มแล้วยิ้ม
เราจะเป็น
อ๋อนี่ดึงราคาเหรอสมุยเช็คดิสมุยเช็คดิคืออะไรเมื่อกี้
เจ็บจริงนะเนี่ย ดังกรึบเลยดอก โอ้ดังกรึบเลย
โอเคบอลจบเกมแล้วนะครับตอนนี้ต้องหยุดเลยต้องหยุดเลยเพราะพี่น็อตนะครับ ต้องหยุดเลย
จริงมันค่าอ้อนไปถึงมันหนังกรึบเลยอะ
แต่ไม่เจ็บ
เจ็บไป
ถ้ามาเดียวนะเดี๋ยวขึ้นเดินไปไหน มาสลับครับ
บางซ่อนว่าคาดแล้วลูก
ไม่คาด
นี่ครับวันนี้ Man of the Match เซฟไปหลายลูก
โอ้ฮะ
สัมภาษณ์หน่อย เป็นไงบ้างครับรู้สึก
รู้สึกดีใจฮะ
Man of the Match
รู้สึกดีใจฮะ
เออ
แต่ก็ธรรมดา
เออ <laughs> ยอมไหมวันนี้ยอม
ยอมไหมก็เลยครับ
วันนี้โดนยิงกี่ลูกวันนี้โดนยิง
โทษไปซ้ำไป
มันเหรอมันส่ง ไอ้นัดอ่ะ
ผมโทษไปซ้ำอ่ะมันโทษไปซ่อง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เต็มเลยยาย
วันนี้คุณ top form ไหม top form ไหม เป็นไรอาการเป็นไงอาการเป็นไง
หมดครับไม่เล่นเลยวันนี้
วันนี้ให้ใครวันนี้ให้ใครวันนี้ให้ใคร
วันนี้ผมไม่นัดเลย
อ๋อไอ้นัดนะ
มันไอ้มันเซฟลูกจังหวะสวยๆหลายลูก
เฮ้ยเซฟ3ลูกเฮ้ยเซฟ3ช็อตเซฟ3ช็อต
เซฟ3ช็อต
โอ้นี่ครับเจ้าพ่อลูกสูตรนะ มาจากคนนี้นะ
เดี๋ยวนะ
ช่วงนี้เอาจริงแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เอาจริงแล้วช่วงนี้เอาจริงแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไม่รองเท้าไม่มึงซื้อรองเท้าไหม
เฮ้ยมึงซื้อรองเท้า ว้าว นี่ครับดูรอยสัก นี่ครับรอยสัก ยิงไหมครับวันนี้พี่ยูยิงไหมเฮ้ยยิงยิงยิง มีคลิปมีคลิปมีคลิปโอเคโอเคไว้เจอกันนะครับ